สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็ วันนี้ก็มาตามแนวทางนะครับสำหรับแนวทางลาวสามัคคี V สามัคคีแล้วก็สามัคคี vip นะครับเมื่อวานนี้ผมก็ ลงสามัคคีให้ไม่ทันนะครับ ก็ลง vip เลยนะครับ ปรากฏว่า vip หลุดเนาะนะครับสำหรับแนวทาง สามัคคี vip นะครับนี่ครับหลุด วันนี้ ส่วนกาชาดนะครับแล้วว่าใครได้ดูนะครับก็เข้าที่เลขแปดวิ่งลูดนะครับแล้วก็ดาวโจนนะครับเข้าที่สี่วิ่งลูดนะครับ ครับก่อนที่จะรับชมแนวทางใหม่เนาะก็รอเพื่อนสมาชิก เอฟ ซี เข้ามาก่อนนะครับก็ผลออกก็มีแค่นี้นะครับสำหรับเมื่อวานนี้ผมลงให้นะครับลงด้วยความฉุกเฉินนะครับก็ทำงานอยู่ ก็เลยไม่ได้จัดชุดวินให้นะครับไม่ได้จัดชุดวินให้เลยนะครับ ครับก็มาตามแนวทางนะครับลาวสามัคคีนะครับสามัคคีแล้วก็สามัคคี vip ครับแนวทางนะครับก็เป็นการคิดการคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่น ก็จากศูนย์ถึงเก้าคัดได้เลยอยู่แค่สองตัวที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยง เพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไรนะครับเป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับน่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เรามาดูวันที่สิบเก้านะครับวันนี้สามัคคีไม่ได้ลงให้เนาะนะครับวันที่สิบเก้า เดือนสี่พศสองพันห้าร้อย หกสิบแปดนะครับ ก็รอเพื่อนสมาชิกเข้ามาก่อนนะครับผมก็ไม่ไล่ยาววันนี้เอาสั้นๆเนาะนะครับ สวัสดี เอฟ ซี นะครับที่เข้ามา ทุกท่านนะครับ ส่วนท่านที่เข้ามาเนาะเข้ามาใหม่นะครับที่ยังไม่ ไม่เคยตามแนวทางเลยนะครับ นะครับก็ท่านอาจจะเข้ามาตอนที่แนวทางของผมหลุดนะครับ แต่เมื่อวานนี้ผมก็ลงให้สามัคคีสามัคคี วี ไอ พี หลุดไปนะครับ ส่วนกาชาดก็ดาวโจนส์นะครับกาชาดดาวโจนส์ก็เข้าวิ่งลูดหมดเลยนะครับ ส่วนกาชาดเข้าตัวเน้นที่เลขแปดนะครับถ้าว่าใครได้ดูแนวทางนะครับ ก็รอเพื่อนสมาชิกเข้ามาก่อนนะครับ วันที่สิบเก้าเดือนสี่พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลาวสามัคคีนะครับแล้วก็ สามัคคี วี ไอ พี นะครับซึ่งเมื่อวานนี้ วี ไอ พี หลุดเนาะนะครับขอโทษสมาชิกด้วยนะครับ สวัสดีครับรอคอย ครับ รอแฟนคลับเนาะครับผมสวัสดีครับผม ได้ไหมวันนี้ฮานอยนะครับวันนี้ฮานอยได้ไหม นะครับ รอบพิเศษนะครับให้สี่กับเจ็ด เข้าเจ็ดเนาะฮานอยนะครับ ส่วน แต้มรวมวิ่งรูดนะครับหนึ่งกับสี่เดี๋ยวผมไปเน้นผิดตัวเนาะนะครับก็เข้าที่หนึ่ง สามนอยนะครับหนึ่งกับสี่ใครนำไปวิ่งไปรูดนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ก็รอสมาชิก เอฟ ซี เข้ามาก่อนนะครับแป๊บหนึ่งนะครับผมก็ปล่อยแนวทางเลยไม่ไม่นานนะครับไม่นาน นะครับเดี๋ยว พอปล่อยแนวทางเสร็จก็ไปลุ้น ฮานอยปกติกันต่อนะครับ ครับผมก็พูดต้นคลิปไปแล้วเนาะนะครับแนวทางของผมนะครับก็เป็นเพียงการคิดการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับ ก็ผมก็ไม่ทราบหรอกว่าผลมันจะออกอะไร ก็นำผลที่ออกนะครับมาวิเคราะห์หาเลขเด่นนะครับจากศูนย์ถึงเก้าก็คัดให้เหลืออยู่แค่สองตัวนะครับ ที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่นฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยงเพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไรนะครับเป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลข น่าจะเป็นไปได้เท่านั้นนะครับ ก็รอเข้ามาก่อนเนาะนะครับ อีกสัก สองสามนาที เดี๋ยวผมปล่อยเลยนะครับ ครับแนวทางนะครับมันก็มีเข้ามีหลุดนะครับส่วนท่านที่ติดตามแนวทางของผมนะครับท่านก็น่าจะทราบดีนะครับ วันนี้ก็ได้กันเยอะนะวันนี้นะครับไล่ตั้งแต่นิเคไปเลยนะครับนิเค ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับ เราเป็นสมาชิก เอฟ ซี เข้ามานิดนึงนะครับ ก็พิมพ์ทักทายเข้ามาได้นะครับสำหรับแนวทางนะครับ ครับก็ไม่เสียเวลานะครับก็ปล่อยแนวทางเลยนะครับสำหรับแนวทางลาวสามัคคี ครับลาวสตาร์แปดสี่ครับโอ้ได้เนาะนะครับก็ดีใจด้วยนะครับดีใจด้วย ก็ผมก็เจาะให้ที่เลขแปดนะครับ แต่ผมจับให้ เน้นให้ที่เลขแปดด้วยเนาะนะครับเน้นให้ที่เลขแปดด้วย ครับก็มาดูแนวทางลาวสามัคคีวันที่สิบเก้าเดือนสี่พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับวันนี้ชุดวินผมให้ที่ สามแปด สี่ห้าเจ็ด สามแปด สี่ห้าเจ็ดนะครับซึ่งเมื่อวานนี้ผมก็ไม่ได้ลงแนวทางให้นะครับเมื่อวานนี้ลงไม่ทัน ก็ไปลงสามัคคี vip เลยนะครับพอลงสามัคคี vip ไลฟ์สดไปจบเลยครับ แนวทางหลุด <laughs> ผมก็ต้องขอโทษด้วย มันก็มีเข้ามีหลุดเนาะนะครับ กลับมาดูเลขเด่น เลขเด่น ผมให้ที่ สาม กับแปด นะครับเน้นให้ที่เลขแปดนะครับใครชอบเลขสามจับที่เลขสามนะครับ ถ้าจับสามนะครับจะเป็นสามสี่ สามห้าแล้วก็สามเจ็ด นะครับท่านชอบเลขแปดก็จะเป็นแปดสี่ แปดห้าแล้วก็แปดเจ็ดนะครับก็อย่าลืมเลขเด่นมาด้วยกันก็คือสามแปด แปดสามนะครับ ฉะนั้นวันนี้ผมเน้นให้ที่เลขแปดนะครับตัวที่ผมจะเจาะก็คือ แปดสี่ แปดห้า แล้วก็ แปดเจ็ด สามชุดนะครับ ส่วนสามตัว สามตัวผมจับให้สองชุด ก็จะเป็น เจ็ดแปดสี่ เจ็ดแปดสี่หรือเจ็ดสี่แปดก็ได้นะครับแล้วก็เจ็ด แปดห้า หรือเจ็ดห้าแปดก็ได้นะครับ สวัสดี เอฟ ซี ครับก็ทยอยเข้ามาเนาะนะครับสำหรับแนวทางลาวสามัคคี เน้นในที่เลขแปดนะครับ ใครชอบเลขสามก็จับที่เลขสามผมจับให้แค่สามชุดนะครับเลขแปด แปดสี่ แปดห้า แปดเจ็ด ถามว่าวันนี้ผมชอบชุดไหนผมชอบที่แปดสี่ แปดสี่กับแปดห้าแต่น้ำหนักผมให้ไปที่แปดสี่ สามตัวก็ตามนี้เลยนะครับ สองชุด เจ็ดแปดสี่หรือเจ็ดสี่แปด เจ็ดแปดห้าหรือเจ็ดห้าแปด กลับไปกันต่อที่ ลาวสามัคคี วี ไอ พี นะครับลาวสามัคคี วี ไอ พี เมื่อวานนี้ก็หลุดไปเนาะนะครับ เพราะว่าผมลงให้ทันแค่สามัคคี วี ไอ พี นะครับเมื่อวานนี้ให้ไปก็หลุดนะครับ เรามาดูวันนี้นะครับวันที่สิบเก้าเดือนสี่นะครับสามัคคี วี ไอ พี ผมให้ที่ ชุดวินนะครับให้ที่ เลขเด่นตัวเดียวกันเลยนะครับสามแปดหนึ่งสองศูนย์ สามแปด หนึ่ง สองศูนย์ นะครับ ส่วนท่านใดต้องการวินนะครับท่านก็วินเอาเลยนะครับจะวินสามตัวก็ได้นะครับในนี้นะครับจะวินสองตัวก็ได้ นะครับการที่นำแนวทางไปใช้นะครับ ก็ใช้ไม่เหมือนกันนะครับบางท่านอาจจะเล่นวิ่งโลดนะนำไปใช้วิ่งโลดนะครับ ครับก็มาดู เลขเด่นนะครับเลขเด่นก็ให้ที่ สามกับแปดเหมือนกัน นะครับสามกับแปด แต่ว่าแปดมันจะมาทั้งสอง นะครับ ก็ชุดนี้เนาะนะครับเลขเด่น ผมเน้นในที่ เลขสามนะครับเน้นในที่เลขสาม สำหรับสามัคคี วี ไอ พี นะครับ สวัสดี เอฟ ซี ครับสวัสดีทุกท่านนะครับ เจาะให้ที่สามนะครับก็จับไปเลยนะครับก็อย่าลืมเลขเด่นด้วยนะครับเลขเด่นมาด้วยกันนะครับสามแปดเนี่ยมันมีอยู่สามแปด สามแปด เป็นอื่นไม่ได้เลยสามแปดแล้วก็ สามสามแปดแปดนะครับ ถ้าเล่นเลขเบิ้ลสองแนวทางนี้นะครับ ก็เล่นสามสามแปดแปด เรามาดูตัวเจาะเจาะให้สามชุดก็คือสามหนึ่ง สามสอง สามศูนย์ ส่วนสามตัว สามตัวผมจับให้ที่หกสามหนึ่ง หกสามศูนย์ นะครับสองชุดถ้าท่านชอบเลขแปดนะครับก็จับแปดหนึ่ง แปดสอง แปดศูนย์นะครับตัวที่ผมไม่ได้จับนะครับหรือท่านจะเล่นจับหกชุดก็ได้นะครับแนวทางก็ยึดเลขเด่นเป็นหลักนะครับแต่ท่านไม่ใช้วินนะครับก็ยึดเลขเด่นเป็นหลัก ถ้าจับเลขเด่นทั้งหมดนะครับก็จะเป็นสามหนึ่ง สามสอง สามศูนย์ซึ่งผมจับให้แล้วผมเน้นในที่เลขสามนะครับ ส่วนเลขแปดนะครับก็จะเป็นแปดหนึ่ง แปดสอง แปดศูนย์นะครับแปดหนึ่ง แปดสอง แปดศูนย์นะครับ รวมแล้วก็จะเป็นหกชุดนะครับ ถ้าท่านเล่นเลขเด่นมาด้วยกันนะครับมันก็จะเป็นเจ็ดนะครับ สำหรับสองแนวทางนะครับลาวสามัคคีกับสามัคคี vip นะครับผมให้เลขเบิ้ลนะครับสองชุดนะครับก็คือ ระวังไว้เนาะแปดแปดกับสามสามนะครับ นะครับแปดแปดกับสามสาม นี่คือเลขเบิ้ลนะครับก็เอาไปใช้ได้ทั้งสองแนวทางแหละเนาะเขียนไว้ข้างบนด้วยนะครับ บางทีท่านอาจจะ เนาะนะครับสามัคคีก็แปดแปดสามสามนะครับ วี ไอ พี ก็แปดแปดสามสามนะครับเลขเบิ้ล ครับใครที่รับแนวทางนะครับก็แคปเอาไว้นะครับ ครับใต้นี้ผมก็ขอปิดไลฟ์แล้วกันนะครับก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีนะครับในวันที่ สิบเก้า เดือนสี่นะครับพศสองพันห้าร้อย หกสิบแปดนะครับก็ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับหยิบจับตัวไหนไปใช้ก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับ ครับก็มีแค่นี้เนาะนะครับผมขอปิดเลยนะครับก็กราบก็สวัสดีทุกท่านนะครับ